กำลังรอพี่คิมมารับ วันนี้จะไปไหนกันเนาะ ไปไหนครับอ้วน
ไปทะเลในวันที่ฝนตก
<laughs> คือตอนที่เราไปอ่ะมันเป็นช่วงพายุเหมาะแก่การไปทะเลสุดๆ
ไม่รู้ไปถึงที่แล้วฝนจะหยุดหรือเปล่าถ้าตกทั้งวันก็ได้นอนแต่ในโรงแรมแน่ๆ
นี่คือ achievement แรกก็คือได้นั่งรถที่รักขับ
และนี่ก็เป็น achievement เหมือนกันนะที่รักเพราะว่านี่คือการขับรถออกต่างจังหวัดครั้งแรกของเราเหมือนกัน
โอ้
เพราะฉะนั้นก็สู้ๆนะครับหวังว่าคลิปนี้จะจบด้วยดี
<laughs> ไปให้ถึงก่อนอะถึงได้ก็ค่อยว่ากัน อร่อยไหม
ไม่เป็นไรเล่นน้ำเสร็จก็ต้องกินอะไรร้อน
แล้วกินอะไรโอจีโอจีกันทั้งคู่เลยนะ
ๆงำงำงำ
<laughs>
หากคุณตื่นตอนเช้าแล้วพบว่ามีช่อดอกไม้ใหญ่ มองหาเจ้าของคุณก็ไม่เห็นใคร ก็ไม่ต้องแปลกใจเพราะช่อนั้นมันเป็นของคุณ
ฉันจะยอมให้เธอคนเดียวต่อให้นานเพียงไหน ก็รักที่เธอให้ฉันยิ่งใหญ่กว่าจักรวาล
กินข้าว
ได้ไปกินข้าวมาพัทยาอย่างนี้กินข้าวไข่เจียวก็ได้มั้งที่รัก
ได้เหรอ
บรรยากาศทะเลอย่างนี้ก็ต้องกินอาหารทะเลสิ
แต่เขาอยากกินซีฟู้ดเยอะๆอะ
โอ้จบแล้วเหี้ยเกากู ว่ากูเป็นต่อแน่เลยมีอยู่ร้านหนึ่งเป็นบุฟเฟ่ต์
<laughs> จริงเหรอ
ใช่เชื่อพาไปกินนะครับ
กินให้กุ้งหมดทะเลไปเลย
โอ้ที่รักร้านใหญ่มากเลย
หรูสุดๆไปเลยอ่ะไม่ถ่ายแล้วได้ไหม
ทำไมเหรอ
อยากกินแล้วนะ
วันนี้เดี๋ยวเขาจะไปหยิบให้เขาจะจัดให้ที่รักจะเอาอะไรจ๊ะ
หอย
3-4 หอยเอาหอยไหนอะหอย
สักสี่
ที่รักชอบ4 หอยเหรอ
ตัวเองกินหรือเปล่า
เขาเน้นเลี้ย
ร้ายกาจ
หอยหลอดเป็นหอยระดับยิ่งใหญ่อันนี้เอาไปย่างเหมือนกันที่รักหอยหวาน
หวานมากวะ
หวานละ เฮ้ยมีปูม้าด้วยอันนี้แล้วกันนะที่รักไอ้นี่มันไอ้นี่เนี่ยกั้งกระดอ <laughs> ระหว่างกุ้งอันเนี้ยกับกุ้งที่ว่ายอยู่
เอาอันเนี้ย4ตัวก็ได้แดกกันให้เป็นคอเลสเตอรอลไปเลยจ้ะ
เดี๋ยวว่าคอเลสเตอรอลเลยห่วงเกากูก่อนไหม
เดี๋ยวเขากินแทนดมๆเอา
ทั้งหมดเนี้ย499ตักกันโหดมาก ตำปูม้าปูกะหรี่หมูมะนาวหอยนางรมทรงเครื่องปองดู
อุ้ยลอง
ไว้ก็ยังมีอีกกองใหญ่เลยพลังของเหล่าสตรีเพศโอ้แกะดุดันมากครับนี่งำ
ทำไม
เนื้อที่ติดหัวกุ้งนั้นเขาก็จะแทะถ้าดูดได้ก็ดูดนี่ครับดูนะฮะ เดี๋ยวนะที่รักกินไปทั้งอันเลยเหรอโหดจังวะว้ายน้องไม่แล้ว น้องไม่ที่รักน้องไม่หมดแล้วไม่นะ
ที่รักหยิบตัวมาพิการอ่ะ
กามไม่ได้หาย
ไหนอะ
เขาบ้าอยู่ <laughs> อันนี้นะฮะอันนี้คือหมูมะนาวนะครับที่เราสั่งมา หุยหุยยำอร่อยมาก
อืมอืม
โอ้เมนูยำร้านนี้อร่อยมากอ่ะอร่อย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 อันนี้เป็นตำกุ้งสดนะครับผมกินอาหารทะเลมากไม่ได้ผมจะกินแค่มะละกอแล้วกันนะครับ
อร่อยอ่ะ แม่บอก แม่อยู่ยังไม่ชัวร์
เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยเผ็ดด้วยโอ้โห โอ้โห เผ็ด ดีไหม
แล้วแบบกุ้งมันเย็นๆใช่ไหมแล้วมันอร่อย
ปูแบบผงกะหรี่นะฮะซึ่งก็กินปูไม่ได้เหมือนกันก็เลยกินได้แต่ซอส อร่อยอ่ะมันไม่ข้นไปมันไม่บางไปไว้มันกลมกล่อมดีมากอันนี้
ตำเหลา
ตำเหลาปูม้าทำไมมันเรียกตำเหลาอ่ะ
มันก็คือเพราะว่ามันไม่ใส่เส้นไง
ใส่แต่เนื้อต่างหาก
ตายแบบมะระคือนัวเด้อ อืมอร่อยว่ะโอ้ยเหี้ย ที่รักคืนนี้กูจะได้นอนไหม
<laughs> กินอาหารทะเลเยอะเหลือเกิน
อืม
ซัดมาแต่ละอัน
กลางคืนก่อนเข้านอนแล้วพบว่ามีเบอร์ที่ไม่คุ้น ส่งเป็นข้อความว่าเขาคิดถึงคุณ ด้วยถ้อยคำอ่อนละมุนว่าคืนนี้ฝันดีรีบเข้านอน
อรุณสวัสดิ์ไปกินข้าวกันเถอะโอเค
นางต้องตื่นแล้วเดี๋ยว
นี่คือสภาพอาหารเช้าเหรอ
ปกติเขามีแต่ค้างคาวกินกล้วยวันนี้ค้างคืนแล้วกินกล้วย ไม่ได้กินกล้วยที่ค้างคืน อ่ะกินข้าวเถอะ นี่คือเครื่องปิ้งขนมปัง
ก็รอต่อไป
ใส่ลงไปก่อน ปกติเครื่องปิ้งขนมปังมันจะใส่เครื่องอย่างนี้แล้วมันติ้งใช่ไหมฮะ อันนี้มันจะเป็นแบบมันจะเป็นลิฟต์ขึ้นไปรอประมาณแป๊บหนึ่งพอมันผ่านตัวเตาข้างในใช่ไหมแล้วมันก็จะไหลออกมา
ให้น้องอ้วกออกมา
ใช้คำนี้แต่เช้าเลยเหรอที่รัก
<laughs>
นี่ไงเรียบร้อยแล้ว ก็จะได้ขนมปังแบบนี้อุ๊ยปกตินี่เขาจะมาเป็นถ้วยนะ
นี่เนย
ไอ้นี่มาให้ตักแบบเหมือนโกรธบ้านอ่ะอันนี้ แยมแล้วเนยไปด้วย นี่เป็นสูตรเขาเลยนะ โอ
นะเขาเห็นมันมีไส้มีเนื้ออะไรเลย
้ คือมีแต่ข้าวแล้วก็ต้มเหรอ
ไม่ใช่มันมีหมูด้วย
อ๋อมีเนื้อหมูด้วยเหรอ
รู้ว่าเธอต้องกินผักตอนเช้า
มันดีต่อสุขภาพนะ อาหารเพื่อสุขภาพครับท่านผู้ชม โอ้โห สารอาหารครบทุกอย่าง เรียกว่า perfect อาหารเช้าเลยทีเดียว เช้าโรงแรมกินเลยดีกว่า
อ้าว ดูหน้า
นึกถึงตอนสมัยเด็กๆอ่ะไปโรงแรมครั้งแรกในชีวิตอ่ะแล้วก็ได้มีโอกาสกินข้าวเช้าโรงแรมแบบเนี้ย
กรีดการ์ดใหญ่เลยดิ ไป
มันแฮมที่ทำให้นึกถึงวัยเยาว์จริงๆมันต้องอย่างเงี้ยแฮมเพียวๆแบบไม่เค็มไม่หวานเป็นแฮมแบบ
ต้อง
OG อ่ะถ้าเป็นไส้กรอกแบบว่าโรงแรมจริงๆนะมันต้องเป็นไส้กรอกนึ่ง
ใช่เป็นไส้กรอกนึ่งลมควัน ใช่ไหม
ไข่คน ไข่คนที่ดีต้องมีเนย
ตอนนี้มีไหม
ไม่มี
เอา
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมี
ดีปะ
ดี
คือลือเนาะ
ขออนุญาตทำร้ายคนดูหน่อยนะฮะ
ทำร้ายกูด้วยนะ
นานแค่ไหนแล้ววะไม่ได้กินอาหารเช้าแบบนี้
ปีนึงแล้ว
นานมากจริงนะพูดกันตามตรงเลยเพราะว่ามักจะตื่นประมาณสัก10 โมง 11โมงอ่ะพอตื่นอีกทีใกล้เที่ยงอ่ะ
9 โมง 10 โมง ก็คือหมดเวลาอาหารเช้าโรงแรมละกิน
ไม่ใช่แค่อาหารเช้าโรงแรมอาหารเช้าชีวิตมนุษย์นี่แหละ
<laughs>
นี่ถือว่าแบบกินอาหารเช้าในรอบปีเลยอะคือบอกกันตามตรงนะคือรสชาติอ่ะมันก็ไม่ได้อร่อยเวอร์วังขนาดนั้นหรอกแต่ว่าถ้าพูดถึงความคิดถึงความ OG ความ nostalgia แบบย้อนยุควัยเยาว์ของเรานะโคตรดีสุดยอด
เฮ้ยนั่นทำอะไรอ่ะ
ฮะ
นั่นทำอะไรอ่ะ
ขนมปังปิ้งไงนี่คือการทาเนยกับแยมด้วยกันไม่รู้ว่าคนอื่นกินแบบนี้หรือเปล่าแต่เขากินแบบนี้นี่คือสูตรที่เขาชอบมากๆ
งาม หวานฉ่ำ
โคตร OG
เราต้องมีน้ำส้มดู
น้ำส้มเปรี้ยวปลาแรมแบบนี้แหละอาหารเช้าเลย
<laughs> เดี๋ยวมันเรื่องว่ะ
ใช่เลยนี่แหละอาหารเช้าโรงแรมสุดยอด ว้าว ครับดูครับดูครับ ว้ายังไม่ถึงครับเอ้ยยังไม่ถึงครับโอ้โห ถึงยังฮะ นิดนึงมาครับ ท่วมแล้วมาเลยอู้จัว น้ำมาแรงมาก นี่ได้แตะทะเลแล้วที่รัก
แต่ไม่ได้อ่ะ
อ้าว จริงโดนทะเลแล้ว
แล้วมันก็เหนียวแขน
<laughs> ที่รักเคยได้ยินสิ่งที่เรียกว่า ธรรมชาติเยียวยาไหม
ยังไงเหรอ
ธรรมชาติเยียวยาเนี่ยมันคือการที่ เราปล่อยให้ตัวเรากลับเข้าสู่ธรรมชาติ
อืม
กลับเข้าสู่สิ่งที่ เป็นตัวเราเป็นจุดเริ่มต้นของชีวิต มันทำให้เราได้กลับมาทบทวนว่าในอดีตที่ผ่านมานั้นเราเคยทำอะไรบ้าง
อืม
ปัจจุบันที่เราเป็นอยู่นั้นเราคือใคร และในอนาคตนั้น มันควรจะมาถึง หรือเป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องคาดหวังคาดคะเน
อืม
เขาเป็นคนหนึ่งที่เชื่อว่าการที่เราได้กลับมาอยู่ธรรมชาติมันทำให้เรากลับมาเป็นตัวเอง
อืม
กลับมาทำให้เราได้รู้ว่าสิ่งภายนอกสิ่งเร้าต่างๆที่เข้ามา มันก็เป็นเพียงแค่ส่วนประกอบที่ทำให้เรานั้น หันเหเปลี่ยนทิศทางต่างๆมากมาย
อืม
แต่สุดท้ายแล้วเส้นทางเหล่านั้นมันจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับตัวเราที่เราเลือก
อืม
แต่ธรรมชาตินั้น เป็นสิ่งเดียวที่เขาไม่สามารถเลือกได้ ทะเลไม่สามารถที่จะติดไฟท้องฟ้าไม่สามารถที่จะสว่างหรือมืดมนได้ด้วยตัวของมันเอง แต่มันก็ไม่เคยบ่นนะ แม้ว่าคลื่นมันจะซัดไปแค่ไหน แม้ว่าเราจะพยายามแค่ไหนคลื่นมันก็ไม่หยุดซัด
อืม
มันก็ยังคงเป็นอย่างนี้อยู่ต่อไปซัดอยู่ไปเรื่อยๆ แต่สุดท้าย มันก็บอกอะไรเราว่า ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะกลับคืนสู่ธรรมชาติเหมือนเดิม เหมือนน้ำที่ซัดขึ้นมาแล้วมันก็กลับไปที่เดิม
อืม
เพราะฉะนั้นไม่ว่าเราจะทำอะไรหรือเจอปัญหาอุปสรรคอะไรแค่ไหน ขอให้เรากลับมาที่เดิมที่ตัวเรา คิดและไตร่ตรองมัน สุดท้ายเราก็จะค้นพบว่า ความเป็นจริงนั้น ตัวเรานั้น ก็คือธรรมชาติอย่างหนึ่งนั่นเอง และเขาก็เชื่อว่า ธรรมชาติที่ เราเป็นอยู่ตอนนี้ แม้มันจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้บ้างแต่มันก็เชื่อว่ามันสามารถที่จะฮีลและเยียวยาจิตใจคนอื่นหรือตัวเองได้ เหมือนกับที่ธรรมชาติเยียวยาจิตใจเราแบบนี้แหละ
อืม
เป็นไงคมไหม
อ๋อ
ไม่เป็นไรอ่ะ
เป็นแผลคมบาดเลย
บาดเลยเหรอ
อืม
ถึงจะคมบาดใจแต่แดดที่เราทนไหวเราต้องทนแดดแต่ถ้าเกิดว่าเธอทนเราไม่ได้อะเธอต้องทนเราให้ได้นะหนูขา
ก็แล้ว
อย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร
มาทะเลแล้วเหยียบทะเลแล้วแต่ยังไม่ได้ลงไปใต้ทะเลเลย
อู้ลงได้ด้วยเหรอ
ลงได้สิไปอควาเรียมไง
ก็เหมือนอันแรกอะดิอันแรกก็ไปมานะ
รักก็คือรั ก็คือลง
ถามถ้าประมงก็เดินหนี
อ๋อ
ท้องฟ้าจำลองอ่ะ
ท้องฟ้าจำลองไป
ไป
เขาซาบซึ้งอะที่รัก
ทำไมอ่ะ
เขารู้สึกว่าที่แบบนี้น่าได้รับการสนับสนุนมากกว่านี้เขาอยากเห็นคนมาสนุกมา happy กับสิ่งเหล่านี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ ไอ้ กูกำลังซึ้งเลย เมื่อกี้เลยตกใจหมด
น้องแบบแฮ่
เฮ้ โอ้ยเหี้ยตกใจหมด ผมนึกว่าผมมาเดินบ้านผีสิง แต่จริงๆเราก็แอบดีใจนะเพราะว่าคือนักท่องเที่ยวเริ่มเยอะขึ้นมีคนมามากขึ้นก็เป็นอะไรที่ happy ดีมันสวยงามแล้วเขาก็พยายามทำให้มันดูใหม่แล้วก็สะอาดอยู่ตลอดเวลาซึ่งเป็นอะไรที่น่าสนใจมากถ้าเกิดว่าใครได้มีโอกาสมาเที่ยวที่พัทยาก็อยากให้ลองแวะมาที่นี่ดู วันนี้ขับรถไปหลายที่แล้วก็หิวข้าวมากแล้วตอนนี้ก็อยู่ที่ Tea Factory ร้านนี้เป็นร้านขายชาที่เมนูอาหารเยอะมากงงเหมือนกันว่าขายชายังไงให้เมนูอาหารเยอะมากคิมมี่หิวแต่เขาบอกว่าที่นี่ของกินอร่อยแล้วก็มีจุดถ่ายรูปเยอะมากตอนแรกบอกว่ามีของกินอร่อยยังไม่เท่าไหร่ แต่พอบอกมีจุดถ่ายรูปเยอะมากคนนี้ก็เลือกเลยเดี๋ยวรอของกินมาก่อนแล้วกัน มันคือชาเออร์เกรย์ส้มยูสุเหรอ
ใช่ เป็นเมนูที่พนักงานแนะนำ ลองชิมดู
มันจะทำให้เขาตื่นได้ไหม
ก็ลองดู เกินไปมากจริงๆ
โอ้พี่ละเขาให้สตรอเบอรี่มาด้วยอะ พิซซ่าคุณภาพดีไม่ต้องมีซอส
ดีไหม ดีไหมดีไหม
เหมือนกินแป้งพายกรอบๆที่อบชีสไว้ข้างบน แล้วก็มีซอสมะเขือเทศที่เป็นเพสอยู่ข้างล่าง ลืมพิซซ่าที่อยู่ในห้างทั้งหมดไปได้เลยครับ
<laughs>
โอ้โห ดูความกรอบเนี่ย คือมันต้องบางขนาดไหนอะมันถึงได้หั่นได้กรอบขนาดนี้
บางแบบเป็นพายจริงๆอ่ะ มันไม่เหมือนพิซซ่าจริงๆอย่างที่บอก อันนี้มันให้สัมผัสแบบเหมือนพายอะแต่ว่าชีสคือดีมาก
มักกะโรนีอบชีส
ตาช่างชื่นนะพ่อ
มันอร่อยเกินกว่าที่คิดเยอะเลยอ่ะชีสมันนุ่มมากอ่ะแล้วว่าเส้นพาสต้ามันแบบลวกมากำลังดีอ่ะเขาน่าจะปรุงด้วยซอสอะไรบางอย่างเปรี้ยวๆปลายๆนิดนึงอ่ะเฮ้ยดีมากเลยอ่ะ
อันเนี้ยจะเข้มข้นกว่า อันเนี้ยมันจะออกแบบบางๆ กินกับอะไรก็ได้
ไม่ต้องเติมซอสไม่ต้องอะไรละสุดยอดกินแล้วตื่นเลยเมื่อกี้ยังง่วงๆเลยกูต้องมาลองให้ได้นะครับ Cheese Factory
คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร
เรียกว่าเต็มอิ่มแล้วล่ะสำหรับทริปที่เรามาเที่ยวกันในวันนี้เป็นไงบ้างวันนี้เขาพามาเดทสนุกมาก
อร่อยอิ่มจุกแฮ
โอ้
ไม่ได้เที่ยวอะไรที่แบบเยอะแยะหรือว่าที่ที่คนไปเยอะแต่ก็สนุก
มีความสุขมากๆนะครับได้มาเที่ยวกับแฟนผมนะฮะอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของเราทุกสัปดาห์นะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ทริปหน้านะสวัสดีครับบ๊ายบาย Love you นะบอกทั้งคนดูแล้วก็บอกคุณด้วย Love you นะ บ๊ายบาย
โปรดอย่าสงสัยนั่นคือความจริงใจจากผม จากคนคนเดิมคนที่คุณก็รู้ว่าใคร คนที่คอยอยู่ดูแลระยะไกลจำได้ไหมเขายังเป็นห่วงคุณเหมือนเดิม คุณก็รู้ว่าใคร
มันถีบกูแน่เลย